วันนี้ให้ฉันไปกับพี่เถอะนะพี่โยแค่วันเดียวเองอะ
อุ้ย
นะ
ไม่ได้ไม่จำเป็นหรอก กลับไปเลี้ยงลูกแล้วดูแลคนแก่ที่บ้านไป กลับไปได้แล้ว
แต่ว่าเรื่องที่บ้านฉันก็จัดการหมดแล้วนะพี่ วันนี้ฉันแค่อยากอยู่กับพี่อะให้ฉันไปกับพี่เถอะนะ นะ
จิ๊บเป็นอะไรของจิ๊บเนี่ยทำไมอยากจะไปทำงานกับพี่นักหนา ไปกลับบ้านไป
พี่โย ก็วันนี้มันเป็นวันเกิดพี่ไง ฉันแค่ขออยู่กับพี่อะนะให้ฉันไปด้วยเถอะนะ
ถึงจะเป็นวันเกิดพี่ พี่ก็พาจิ๊บไปทำงานกับพี่ไม่ได้หรอก นี่ทำไมเราต้องมาทะเลาะกันข้างทางเนี่ยไปกลับบ้านได้แล้วไป
พี่โย
อะไรอีก อะไรกัน
นี่เป็นของขวัญ ฉันให้พี่นะ เป็นของนำโชค พี่ต้องเก็บไว้กับตัวแล้วก็ใส่ไว้ตลอดด้วยนะ ฉันหวังว่าทุกครั้งที่พี่ขับรถออกไปทำงาน พี่จะแคล้วคลาดปลอดภัย กลับบ้านมาอยู่กับลูกกับเมียนะพี่
จิ๊บ พี่รู้นะว่าจิ๊บรักและเป็นห่วงพี่ งั้น พี่จะเอาติดตัวไว้แล้วกันนะ แต่ตอนนี้จิ๊บกลับบ้านก่อน พี่สัญญาว่าพี่จะกลับมาอย่างปลอดภัย โอเคนะไป
แต่วันนี้ ฉันรู้สึกใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้อ่ะพี่ ยังไงวันนี้ฉันก็จะไปกับพี่ให้ได้อะนะพี่โอนะ
จิ๊บ ก็บอกว่าไม่ได้ไง จิ๊บไม่ได้เป็นพนักงานที่บริษัทพี่ จิ๊บจะไปกับพี่ได้ยังไง และอีกอย่าง ถ้าเจ้านายพี่รู้พี่อาจจะโดนไล่ออกก็ได้นะ
ฉันขอแค่วันเดียวเองนะพี่นะฉันขอร้องล่ะ
โอ้ย ก็บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้ไง หรือว่าอยากให้พี่โดนไล่ออกหรือไง ถ้าพี่โดนไล่ออก แล้วใครจะเป็นคนหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวคิดดูสิ หัดเข้าใจอะไรง่ายๆหน่อยได้ไหม ไป
นี่ เอะอะเสียงดังอะไรกัน
คุณฟ้าสวัสดีครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อ๋อคุณฟ้าครับเขาคือภรรยาของผมเองครับ
เมียนาย มีอะไรก็กลับไปคุยกันที่บ้านสิ มาทะเลาะกันทำไมตรงนี้
อ๋อคือผมกำลังจะออกไปทำงานนะครับ แต่ภรรยาของผมเซาซีอยากจะไปทำงานกับผมให้ได้ครับ
เขาอยากไปทำงานกับนาย นายก็พาเขาไปด้วยสิ ตลอดทั้งปี นายก็อยู่กับเขาไม่กี่วัน นายก็พาเขาไปด้วยเถอะ
ไม่ได้หรอกครับมันเป็นกฎของบริษัทนะครับ และอีกอย่าง งานขับรถอย่างผมมันมีความเสี่ยงมากเลยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนไข่ มันจะแตกมันก็ง่ายนิดเดียวเอง ถ้าผมพาแฟนผมไปด้วยแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมา คนข้างหลังจะอยู่ยังไงล่ะครับ
พี่โย แต่วันนี้มันเป็นวันเกิดพี่นะ ให้ฉันไปกับพี่เถอะ
โย วันนี้วันเกิดนายเหรอ
อ๋อครับ
วันเกิดนาย แล้วทำไมไม่ลางานกับผู้จัดการโซ่ล่ะ ทำไมไม่อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เออ ไม่ได้หรอกครับช่วงนี้งานมันยุ่งมากเลยอะครับ ผมลาไม่ได้หรอกครับ
พี่โย ปีหนึ่งพี่กลับบ้านแค่ไม่กี่ครั้ง บางปีพี่แทบจะไม่ได้กลับเลยด้วยซ้ำ วันๆพี่ก็ทำแต่งาน พี่เหนื่อย ก็ไม่เคยได้นอนบนเตียงอย่างสบายๆ นอนแต่ในรถ เวลาพี่หิว พี่ก็กินแต่ข้าวเหนียวกับมาม่า พี่ต้องประหยัดแบบนี้ มันก็เพื่อครอบครัวของเราไม่ใช่หรอ เสื้อผ้าที่ฉันสวมใส่ มันก็เป็นเงินของพี่ทั้งนั้นที่พี่ซื้อให้ฉันใส่ แต่ฉันได้ใส่แต่เสื้อผ้าดีๆ แต่พี่ดูเสื้อผ้าของพี่สิ พี่ใส่มาเป็น10 ปีแล้ว ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ
พอได้แล้วจิ๊บ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปกลับบ้านได้เราไป
เดี๋ยวก่อนโย นี่นายทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อบริษัทฉันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วอีกอย่างนายก็ทำงานที่นี่มาหลายปีแล้ว งั้นเอางี้นะ วันนี้ฉันจะให้นายลางานวันหนึ่ง โดยที่ฉันจะไม่หักเงินนาย นายกลับบ้านไปจัดงานวันเกิดให้มีความสุขเถอะนะ
เออ มันจะดีเหรอครับคุณอิงฟ้า
ทำไมจะไม่ดีล่ะ นายรีบพาเมียนายกลับบ้านเถอะนะ อ๋อ นี่เป็นของขวัญที่ฉันซื้อฝากสามีฉัน ฉันเอาให้นายนะ
เออ
สุขสันต์วันเกิดนะโย รับไว้เถอะ ส่วนสินค้าล็อตนี้ เดี๋ยวฉันจะหาคนมาขับแทนนายเอง นายรีบกลับบ้านเถอะ
ได้ครับคุณอิงฟ้า ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไป รีบกลับบ้านได้แล้ว
ไปจิ๊บ ขอโทษนะ